สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ระเบียบการ ใช้สถานที่กางเต็นท์ของวังตะไคร้นะคะ นี่คือระเบียบของวังตะไคร้นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ถ้าจะมากางเต็นท์ลองไปศึกษาดูนะคะ เนี่ยค่ะ ยุพลีจะพาเดินเที่ยวนะคะ จะเดินเที่ยว ฝั่งนู้นก็น้ำตกนะคะ นะคะ ที่เล่นน้ำค่ะ เขามีซุ้มด้วยนะคะเพื่อนๆ เอารถใหญ่เข้ามาได้นะคะ เสียค่าบริการนะคะ มอเตอร์ไซค์เขาจะมีที่ให้จอดนะคะ มอเตอร์ไซค์ก็เข้ามาได้นิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ซุ้มที่นั่งนะคะ เวลา นั่นค่ะ นั่นค่ะลำธาร ยุพลีเคยมาตั้งแต่วัยรุ่นนะคะ สามสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาจะมีป้ายบอกนะคะ ข้างในค่ะ ข้างในเขาก็มีที่เล่นน้ำค่ะ วังตะไคร้นี่เยอะนะคะ นี้ยุบลีเนี่ยที่ที่จอดรถก็มาจอดข้างในได้ค่ะ รถใหญ่ค่ะ ป้ายป้ายที่จอดรถค่ะ ยุพลีจะพาไปดู เซิร์ฟนะคะ น่าเที่ยวนะคะ วัน เสาร์อาทิตย์ถ้าคนเยอะๆเราก็มา มาได้น่าเที่ยวค่ะ อืม เอาอาหารมากินเองก็โอเคอยู่นะคะ เอาอาหารมาเอง ยังมีเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ ค่ะด้านนู้นค่ะ ห้องน้ำทางด้านนี้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ อืมที่จอดรถค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ก่อนที่นี่บูมมากนะคะ นั่นค่ะ ร้านค้า ค่ะ ค่ะ ไปทางด้านนู้นก็เอารถใหญ่ไปได้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ยุพลี อี พี นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ